ครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการชโงกทัวร์นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับดูการแต่งตัวของเราทั้งสองคนครับ
อ่าฮะแล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะพื้นบ้านนิดนึง
เป็น ครับเป็นบรรยากาศของ
อือฮึ
ศิลปวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เป็นการร่วมสืบสานประเพณีไทยในวัน
ใช่ตอนนี้เรา
อาสาฬหบูชานะครับ
อืมใช่ถ้าตอนนี้วัยรุ่นไทยเนาะค่อนข้างที่จะละทิ้งสิ่งตรงนี้ด้วยเนาะนะ
ใช่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราจะต้องอนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้นะครับ
ใช่นะฮะ รายการของเราค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์นิดนึงเนาะแล้วก็สนุกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ดูจากการแต่งตัวของเราสองคนก่อนครับ ในวันนี้มาในชุดของชุดราตรีสีขาวโดยตัดโดยผ้าได้ดิบนะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการด้วยเดี๋ยว
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
ยังไงอ่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้คุณเบียร์ครับผมมีเซอร์ไพรส์ครับผมมีเซอร์ไพรส์ครับผมมีเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์ไงเอ่ย
เนื่องจากว่ารายการของเรานะครับ เป็นรายการที่เรามาเยือนถิ่นอีสานนะครับ
ใช่ไหมเออฮะ
เราไม่ได้มากันแค่2คนนะครับ ในวันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับ
ใครเอ่ย
แขกรับเชิญของเรานะครับก็คือน้องเบียร์
น้องเบียร์กมลชนกใช่ไหมเฮ้ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงด้วยนะ
ใช่ครับน้องเบียร์กมลชนกประจีแพรนะครับเป็นคนที่ มีชื่อเสียง
แถบไหนเอ่ย
แน่นอนครับ
แถบแขวงสวรรณเขตใช่ไหมเออเขาน้องเขาเป็นลูกครึ่งไทย
ใช่ครับ ลูกครึ่งไทยลาวนะครับ
ไทยลาวเนาะอืม
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญของเรา
ในช่วงนี้เนี่ยฮะเชิญพบกับแขกรับเชิญของเราเลยนะฮะน้องเบียร์กมลชนก
รับเชิญของเราเลยนะครับยินดีต้อนรับคุณกมลชนกประจีแพรประจีแพร ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว ของเรานะฮะ น้องเขาเป็นลูกครึ่ง
ไทยลาวนะครับซึ่งเป็น
อ่าฮะ เป็นดาราอยู่เมืองลาวใช่ไหมใช่
ครับ เมืองลาวนะครับมีชื่อเสียงเป็นคนที่มีชื่อเสียง
ใช่
ค่อนข้างเป็นที่รู้จักนะครับ
หน้าตาคุ้นถิ่นมากเลยนะ
ใช่ครับในวันนี้ครับน้องเบียร์ขอสัมภาษณ์นิดนึงเนาะรู้สึกไงบ้างครับกับการได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราในวันนี้
ก็ดีใจ ก็ชอบมาวัดอยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเซอร์ไพรส์นิดนึงวันเซอร์ไพรส์นิดนึงวันเซอร์ไพรส์นิดนึงวัน นี้น้องเบียร์เขาแต่งชุดอะไรมาวัดเอ่ย
อ๋อเป็น มาแบบชุดไหนครับ อธิบายนิดนึง
ชุดโจงกระเบน
เป็นชุดโจงกระเบนเนาะเป็นคล้ายๆว่า สมัยแต่ก่อนเขานุ่งโจงกระเบนเนาะ แล้วก็
เป็นสาวเราที่แบบว่าค่อนข้างรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับ
เออใช่เนาะก็สวยแล้วก็มีนิสัยดีด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับไปถวายเครื่องไทยทานแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนนะครับ แล้วก็อีกหลายอย่าง
มีใบสั่งด้วย
ครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามชมบรรยากาศด้านในเลยนะครับ
ผู้เฒ่า
เชิญด้านนี้เลย
ตามมาเลย